วันนี้มีการแจกหนึ่งร้อยตัวสัตว์เลี้ยงสองเป็นตัวสัตว์เลี้ยงอีกอันโลนะครับ อันนี้เป็นตัวเรียกอัศวินห้าสิบแถมกุญแจอีกสิบกล่องนะครับ เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูว่ามันจะเกลือหรือเปล่าของฟรีคงไม่หรอกมั้งน่าจะการันตีให้ผมได้อันหนึ่งเอาไอ้นี่ออกก่อน
สวัสดี ขอให้โชคดีนะ
โอ้โหโอ้ดูมันให้ อันนี้เป็นรหัสรองนะฮะ มันก็เลยเป็นแปลกๆหน่อย ชื่อจะไม่ไม่เหมือนชื่อช่องเนาะ หมดแล้วครับ น่าจะเหลืออันนี้
ขอให้ฝันเป็นจริง
เกลืออยู่ดีอ่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนล็อกอ่ะ เฮ้ยผมว่าจริง โอ้ย อันนี้ยู โอเคอยู่ ได้ตัวเดียวเอง อืม ปันทีมถึกเลยเหรอ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
อันนี้ผมน่า น่าจะล็อกอีกอะผมว่า เออ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ไอ้ดีลองทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เนี่ย ผมว่าผมเปิดเลยดีไหม ก็ ก็ถ้าได้ก่อนนะนะมา
ขอให้โชคดีนะ
เปลืองบี้จัดเลย เออ ออกก่อนหน่อยก็ดี
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ
โห โคตรจะเปลือง โอเค แค่นั้นแหละครับทุกคน ผมจะอัพไอ้ตัวนี้เลย อย่างน้อยมันก็ได้มาแล้ว ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ใน ไอ ดี นี้ ไหนวะ วิวัฒนาการครับ <laughs> มัดเป็นคนที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ตัง เอาสีดาวมายันเลย อืม โอเค จบ เออ แล้วจะอัพยังไงนะ <laughs> เอาไปก่อน มา มาแคตตี้ โอเค แล้วก็ โอเค จบ โอเค อันนี้ไม่ต้องเอาสองอันเนี้ย เอาแค่ตัวก็พอมา
ยินดีต้อนรับจ้า
สิบโล ไหนวะ เออยันทีดีกว่า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอเค ไป เจอกันคลิปหน้า <laughs> มา อันนี้เป็นรอบของ ไอ ดี รอง ไม่ใช่ดิ ไอ ดี หลัก เออ ไอ ดี รองสุ่มไปแล้ว นี่ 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 ผมรับไปแล้วแหละ ไอ ดี หลักเลยมาไม่เกลือ
ยินดีต้อน
จริงๆไม่เกลือ เพราะว่าการันตีไปแล้ว การันตีต้องมาใคร เท่าไหร่ลืมละ
ขอให้โชคดีนะ
ใครลูก นะ เทโอก็ได้ นั่นไง สิบโล มา โอ้ย เฮ้ย แล้วมันเหมือนรหัสรองเลยเว้ย มันล็อกเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย
อ่านหนังสือหน่อยนะ ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
อะไรวะ เรทมันออกสูงมากเลยนะไอเนี่ย มันอาจจะเป็นระบบลับของ จี เอ็ม ก็ได้ มา ผมเอาค่ายดีกว่า แทโอเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
สามสิบโลเหรอ มันก็เหลืออีกหนึ่งใบดิ เอาไงอ่ะ มันการันตีไม่ถึงอ่ะเนี่ย แจกอีกสักใบได้ไหม เออ ไม่นะ ทำไงดีวะ มันมีขายแหละ เอ่อ โอ้ my god สวย โอ้ shit โอ้ แย่ละ <laughs> อันนี้ก่อนก็ได้
ขอให้ฝันเป็นจริง
เดี๋ยวผมน่าจะต้องเติม แย่แล้ว ทำไมต้องเสียตังค์ด้วยวะ เกมมันอะไรวะเนี่ย อีกสักตัวหนึ่งได้ไหม โอเค อันนี้ไม่ต้องลุ้นหรอก
ขอให้โชคดีนะ
อันนี้ก็ไม่ต้องหรอกมั้ง การันตีมันก็แบบ ไม่ได้ปรารถนาอยู่แล้วใช่ไหม โอเค ไพ่นี่ดีอยู่นะ ผมเอามาต้านทานผลเฉยๆ แทนลีน่า เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ลีน่า เอาเป็นคริสแทนละ เดี๋ยวผมมาแนะนำ อ่า ทีม ทีมหนึ่งที่มันดีมากๆสำหรับผมตอนนี้นะฮะ เอาไว้ไต่หอ ไปได้ไกลมาก แต่ว่ามันติดเรื่อง speed speed ไอ้คริสอะผมไม่พอจริงๆ ทุกคนก็น่าจะรู้จักแหละ อุ้ย ตัวแรกว่ะ รู โอเค ตัวนี้เอามาจากไหนได้อ่ะ อีกแค่ใบเดียวเองอ่ะ